เอาละสิ อนาคตของเดเคอาก็ไม่แน่นอนครับ ตอนนี้มีรายงานล่าสุดบอกว่าแมนยูได้ติดต่อเอเย่นต์ของโอนาน่าสอบถามเรื่องการย้ายทีมแล้ว ตอนนี้มีรายงานล่าสุดบอกว่าแมนยูได้ติดต่อหาตัวแทนของอังเดรโอนาน่านะครับเพื่อสอบถามถึงโอกาสย้ายมาร่วมทีมแมนยูท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของดาบิด เดเคอาแล้วแมนยูเนี่ยได้แจ้งความสนใจในตัวของโอนาน่าครับให้กับตัวแทนของโอนาน่ารู้แล้วนะเวลานี้ เดเคอากำลังจะหมดสัญญากับแมนยูในสิ้นเดือนนี้และจนถึงตอนนี้เขากับแมนยูก็ยังหาข้อสรุปในเรื่องสัญญาใหม่กันไม่ได้สักทีนะครับ เดเคอากำลังพิจารณาทางเลือกอยู่ซึ่งแม้ว่าเขาแจ้งให้สโมสรว่าตั้งใจจะกลับมาสโมสรหลังเสร็จภารกิจพักร้อนแต่ก็ยังหาข้อตกลงกันไม่ได้สักทีทั้งที่ดำเนินการมานานแล้วด้วยเรื่องสัญญาใหม่ของเดเคอานะครับ แมนยูเนี่ยยังใจะเย็นกับสถานการณ์ของเดเคอาอยู่และไม่ได้มองว่าการต่อสัญญาใหม่จะต้องเกิดขึ้นภายในวันที่30มิถุนายนนี้ซึ่งจะเป็นวันสุดท้ายของสัญญาปัจจุบันของเดเคอาหากว่าสุดท้ายแล้วเดเคอายุติช่วงเวลา12ปีในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยสโมสรก็มั่นใจว่าพวกเขามีทางเลือกมากพอที่จะหาคนมาแทนที่ของเดเคอาได้และโอนาน่าก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ เอริก เทนฮากกุนซือของแมนยูเนี่ยเคยร่วมงานกับอันเดรโอนาน่าในสมัยคุมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับและชื่นชอบทักษะการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมรวมไปถึงความมั่นใจเวลาที่มีบอลอยู่กับตัวเราก็รู้อยู่แล้วว่าเอริก เทนฮากครับต้องการผู้รักษาประตูที่คุ้นเคยกับการขึ้นบอลจากแดนหลังซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเคอามีปัญหาอยู่ณเวลานี้โอนาน่าย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานในแบบที่ไม่มีค่าตัวครับแต่สัญญาของเขามียาวจนถึงปี 2027 เลยและข่าวจากอิตาลีเนี่ยบอกว่าอินเตอร์ต้องการค่าตัวอย่างน้อย50ล้านยูโรด้วยสำหรับค่าตัวของอังเดรโอนาน่านะครับต้องมาตามว่าแมนยูอยากจะได้คนนี้จริงๆหรือเปล่าหลายทีมอยากจะได้นะครับเพราะว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เหนียวหนึบฟอร์มดีนะโชว์ฟอร์มในกัลโช่เซเรียอาเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับต้องมาตามว่าทีมไหนจะได้ไปครอบครองจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวเลยครับผม